สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทาง YouTube นะคะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถนะคะ XLT 4 ประตูนะคะ สีน้ำเงินคันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะแต่งเท่ๆดุๆแบบนี้เลย คือมีอะไรบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมนะคะ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะชุดแต่งด้านหน้าเดี๋ยวจะเป็นกันชนหน้านะคะ F150 Spider ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นฟรอนต์ตัวอักษร Ford สีน้ำเงินค่ะ ตัวนี้นะคะ พร้อมไฟทับทิม 3 จุดค่ะ ตัวนี้มีไฟทับทิม 3 จุดนะคะ ด้านบนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ จะเป็นฝากระโปรงทรงฟิตค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นม้าสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นสี two-tone ก็คือดำด้านกับสีเดียวกับตัวรถก็คือสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ติด รุ่นนี้นะคะเราจะเน้นงานที่เก็บรายละเอียดซิลิโคนค่อนข้างดีมากๆค่ะ กันน้ำกันฝุ่นได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ติดทนนานแน่นอนค่ะ มาที่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นกันแคร้งนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ มีสีดำสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีแดงคุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีได้ค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ไปที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยไฟเนี่ยลูกค้าเราอัปเกรดไฟนะคะ จากไฟเดิมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ อัปเกรดเป็นไฟมัสแตงค่ะ พร้อมครีบฉลาม 3 จุดนะคะ มีสเต็ปไฟวิ่งให้ค่ะ ดวงไฟ ลูกแก้วนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินค่ะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ รุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ก็คือจะ ลูกค้าเลือกเป็นครอบสีดำเงาค่ะ มันจะมีดำเงากับดำด้านให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำเงาค่ะ คิ้วล้อนะคะ รุ่นนี้คิ้วล้อก็จะเป็น 6 นิ้วค่ะ แบบเรียบค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เป็นแบบเรียบหรือเป็นแบบหมุดค่ะ ตัวนี้ก็จะได้ลูกค้าเลือกเป็นแบบเรียบค่ะ สีดำด้านค่ะ มาที่ล้อนะคะ ตัวนี้นะคะยางนะคะ ยางจะเป็นยางมอนเตอร์นะคะ AT3 ค่ะ หน้ายางนะคะ 265/60 นะคะ 18 นิ้วค่ะ รุ่นนี้ลูกค้าอัพเป็น 18 นิ้วเลยค่ะ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย ตัวนี้ขับได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระค่ะ สามารถขับขี่ได้ทุกสภาพผิวถนนค่ะ ไปที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ โดดเด่นมากมายกับสติกเกอร์กราฟิกนะคะ สีขาวที่ตัดกับตัวรถสีน้ำเงินเป็นอย่างมากเลยค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นคำว่าอักษร Ranger นะคะ สติกเกอร์ลูกค้าสามารถที่จะออกแบบเองได้นะคะ หรือว่าลายที่เรามีให้เนี่ยก็มีลายค่อนข้างหลากหลายให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ กันสาดประตูนะคะ ติดตั้งให้ค่ะราวหลังคาติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ ตัวนี้เช่ เป็นตัวเบ้ามือจับนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงา สีเดียวกับกระจกมองข้าง แล้วก็สีเดียวกับตัวมือจับเลยค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกันก็จะเข้าชุดกันมากๆเลยค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำด้านก็ได้นะคะ กันรอยกันขีดข่วนได้ดีมากๆเลยตัวนี้ ไปที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสปอร์ตบาร์ทรงเดียวกับทรง Wildtrak ค่ะ ด้านท้ายนะคะครอบไฟท้ายนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ เบ้ากันรอย ดาบยาวเป็นสีดำเงาเหมือนกันค่ะ ฝากระบะนะคะ มีสติกเกอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็คือ ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์ตัวอักษร Ranger นะคะ สีแดงค่ะ ชนท้ายนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายเนี่ยจะมาเป็นสเปคโรงงานค่ะ จะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ค่ะ คันนี้นะคะออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 92,000 บาทนะคะ เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ อยากแต่งเยอะๆ อยากแต่งเท่ๆนะคะ หรือว่าอยากจะดาวน์น้อยอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์ก็สามารถโทรหาเล็กได้ หรือว่าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดแต่งนะคะ4ประตูสีน้ำเงินคันนี้นะคะ โดดเด่นโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจฟอร์ดป้ายแดงนะคะ สามารถโทรหาเล็กนะคะ 0898980981 หรือว่าจะคอมเมนต์ที่ช่องทาง YouTube ก็ได้ค่ะ ก่อนจากไปนะคะ เล็กขอฝากช่องทาง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเล็กด้วยนะคะ วันนี้เล็กขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ